ยามเช้าในป่าไผ่ที่เงียบสงบเป่าเปาแพนด้าขี้เซานอนขดอยู่ใต้ร่มไผ่สบายใจจู่ๆกิ่งไผ่ก็ดันหล่นลงมาตีหน้าป้าบเรียกเขาให้ตื่นขึ้นแบบไม่เต็มใจนักเป่าเปาลืมตาช้าๆขยี้ตาและบ่นงึมงำว่าเช้าวันใหม่เริ่มแรงจริงๆเขายืดแขนขาก้มดูพุงตัวเองที่ร้องครวญครางเพราะความหิวตั้งใจว่าจะหาอาหารรองท้องสักอย่างเขาสูดกลิ่นป่าอันสดชื่นเดินทอดน่องไปตามทางที่เต็มไปด้วยต้นไผ่สูงใหญ่การผจญภัยประจำวันของเขาจึงเริ่มต้นขึ้นด้วยท้องหิวและอาการงัวเงียสุดๆตามสไตล์แพนด้าขี้เกียจตัวนี้ เป่าเปาเดินดุกดิกเข้าป่าไผ่อย่างมุ่งมั่นเพราะความหิวกระตุ้นเต็มที่เขาเห็นพุ่มหน่อไม้สดๆโผล่ขึ้นมาพอดีตาเป็นประกายทันทีนี่แหละมื้อเช้าของเราเขาดึงหน่อไม้ออกอย่างแรงแต่เหมือนจะดึงผิดวิธีเพราะทั้งกระหลุดออกมาทำให้เขาเสียสมดุลแล้วกลิ้งลงตามเนินเขาเป็นก้อนกลมขาวดำกลิ้งไปเรื่อยๆทั้งตกใจทั้งขำตัวเองพอหยุดได้เขานอนหอบแล้วพูดอย่างภูมิใจว่าดีแฮะไม่ต้องเหนื่อยขุดเลยจากนั้นเขาก็กอดหน่อไม้ไว้เหมือนสมบัติล้ำค่าก่อนจะลุกขึ้นเดินต่อพร้อมความสุขเล็กๆที่ได้อาหารแบบไม่ต้องใช้แรงมากนัก หลังจากลุกขึ้นได้เป่าประเดินกินหน่อไม้ไปด้วยอย่างสบายใจจู่ๆนกกระจอกตัวเล็กชื่อเรียเรียก็บินลงมาเกาะบนหัวเขาแบบไม่ขออนุญาตเป่าเปาสะดุ้งเฮ้เจ้าตัวเล็กลงมาทำอะไรบนหัวฉันเนี่ยเรียเรียตอบอย่างร่าเริงว่าอยากรู้ว่าทำอะไรอยู่ไงเป่าเปาตอบภูมิใจสำรวจโลกเรียเรียถามต่อทันทีแล้วกำลังจะไปไหนเป่าเปาหยุดคิดสักครู่ ยังไม่รู้เหมือนกัน เรียเรียหัวเราะคิกคักชอบความซื่อของเขาจึงตัดสินใจบินตามไปด้วยทั้งคู่ออกเดินทางคู่กันแบบไม่ได้นัดหมายสร้างจุดเริ่มต้นของมิตรภาพแปลกๆระหว่างแพนด้าตัวอ้วนกับนกกระจอกจอมซนเป่าเปาและเรียเรียเดินลึกเข้าไปในป่าไผ่แล้วพบรอยเท้าขนาดใหญ่ผิดปกติบนพื้นดินรอยเท้ายาวและลึกเหมือนของสัตว์ยักษ์ย้ายเป่าเปาตาโตด้วยความตื่นเต้นนี่มันต้องเป็นสมบัติหรือสิ่งลึกลับอะไรแน่ๆเรียเรียส่ายหัวนั่นมันรอยเท้าไม่ใช่แผนที่ขุมทรัพย์นะ แต่เป่าเปาไม่ฟังเดินตามรอยทันทีอย่างคึกคักทั้งคู่เดินตามรอยเท้าเข้าไปดีเพอและบรรยากาศก็เริ่มเงียบสงัดขึ้นเรื่อยๆเสียงลมพัดผ่านก็ไผ่ดังสู้ทำให้รู้สึกทั้งลึกลับและน่าค้นหาเป่าเปาเต็มไปด้วยจินตนาการส่วนเรียเรียเริ่มระแวงแต่ก็ยังตัดสินใจตามเพราะความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง ขณะเดินตามรอยเท้าเป่าเปาตื่นเต้นจนไม่มองทางดีๆเขาวิ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นใจจนสะดุดหินก้อนหนึ่งแบบเต็มแรงผัว เขาขมำหน้าลงพื้นสร้างรอยรูปหน้าแพนด้าทิ้งไว้บนดินอย่างชัดเจนเรียเรียตกใจหนึ่งวินาทีก่อนจะหัวเราะกลิ้งกลางอากาศฮ่าฮ่าฮ่านี่นายตั้งใจทำเหรอเป่าเปาลุกขึ้นมาปัดฝุ่นหน้าและบ่นว่าโอ๊ยเจ็บแต่เท่มะ เรียเรียยิ่งหัวเราะหนักกว่าเดิมบอกว่านี่คือท่าตกที่ตลกที่สุดที่เคยเห็นแม้จะเจ็บแต่เป่าเปาก็หัวเราะตามไปด้วย จากนั้นทั้งคู่ก็เดินต่อพร้อมความรู้สึกผ่อนคลายขึ้นเพราะเหตุขำๆที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงปากถ้ำมืดลึกดูน่ากลัวแต่ก็น่าสนใจเป่าเปาเชื่อว่านี่อาจเป็นที่ซ่อนสมบัติเขาจึงก้าวเข้าไปแบบกลัวๆกล้าๆเรียเรียพยายามเตือนว่าแน่ใจนะว่าจะเข้าไป แต่เป่าเปาไม่ฟังเขาใช้มือบังหน้าเพื่อเพ่งดูในความมืดจนเริ่มเห็นแสงสะท้อนเล็กๆทีแรกคิดว่าเป็นอัญมณีแต่พอเข้าใกล้ขึ้นถึงรู้ว่าเป็นตาของค้างคาวหลายร้อยตัวทันใดนั้นฝูงค้างคาวก็บินพุ่งออกมาเต็มแรงเสียงปีกดังสนั่นเป่าเปากรีดร้องลั่นว่ากกและวิ่งหนีออกมารวดเร็วที่สุดเท่าที่แพนด้าตัวอ้วนทำได้เรียเรียบินตามอย่างตกใจเริ่มเข้าใจว่าการผจญภัยกับเป่าเปานั้นไม่เคยสงบเลยสักนาที หลังจากเป่าเปาวิ่งหนีฝูงค้างคาวออกมาจากถ้ำมืดอย่างทุลักทุเลหัวใจของเขายังเต้นแรงไม่หยุดขนบนหลังลุกชันด้วยความตกใจเขาหยุดหายใจแรงๆอยู่พักหนึ่งก่อนจะค่อยๆผ่อนคลายเมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบว่าคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงงดงามเหนือผืนป่าเงาจันทร์ทอดยาวไปตามพื้นดินอย่างสงบแตกต่างจากความชุลมุนในถ้ำอย่างสิ้นเชิง แต่ยังไม่ทันจะชมความงามนานนักเสียงตับตับตับแปลกประหลาดก็ดังมาจากริมน้ำราวกับมีบางอย่างกำลังดิ้นอยู่เป่าเปาหยุดและตั้งใจฟังก่อนจะมองไปยังแหล่งเสียงและเห็นสิ่งที่ทำให้เขาตกใจปลาตัวหนึ่งกำลังเกยตื้นดิ้นอยู่บนฝั่งท่ามกลางแสงจันทร์ที่สะท้อนบนลำตัวเรืองแสงของมัน เขารีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปที่ขอบสแล้วปล่อยปลาลงน้ำอย่างนุ่มนวลทันทีที่ได้สัมผัสน้ำปลาตัวนั้นว่ายวนช้าเหมือนตรวจดูว่าอาการดีขึ้นแล้วก่อนจะโผล่หัวขึ้นมาใกล้ผิวน้ำและส่องแสงสว่างกว่าเดิมราวกับยิ้มด้วยแสงมันกล่าวเสียงนุ่มขอบใจเจ้ามากนะแพนด้าที่ใจดีหากมีโอกาสฉันจะตอบแทนอย่างแน่นอน เป่าเปาตกใจที่ปลาพูดได้เขายืนเกาแก้มอย่างงงๆแต่ก็ยิ้มกว้างด้วยความภูมิใจฮะหรือว่าฉันหิวจนหูฝาดไปนะเนี่ย หลังจากออกจากแม่น้ำเป่าเปาเดินเข้าป่าต้นไผ่อีกครั้งแล้วพบเต่าตัวใหญ่นั่งหอบอยู่ใต้ร่มไม้ใบหน้าเหนื่อยล้าปากแห้งจนแทบไม่มีแรงเปิดพูดเป่าเปารีบวิ่งเข้าไปถามทันทีเฮ้นายโอเคไหมเนี่ยเต่าเพียงพยักหน้าอ่อนๆบอกไปในชัดว่ากระหายน้ำมาก เป่าเปาไม่รอช้าเขาวิ่งไปที่ลำธารใกล้ๆหักกระบอกไผ่จนกลายเป็นภาชนะตักน้ำจากนั้นตักน้ำจนเต็มแล้วหอบกลับไปหาเต่าเขาค่อยๆยื่นกระบอกน้ำให้เต่าดื่มเต่าซดน้ำอย่างลึกและยาวเสียงเหมือนคนที่ไม่ได้ดื่มมานานหลายวัน หลังจากดื่มเสร็จดวงตาเต่าก็สดใสขึ้นทันทีขอบคุณมากนะถ้าไม่ได้เจ้าวันนี้คงไม่ไหวแน่เป่าเปายิ้มภูมิใจเพื่อนในป่าเราต้องช่วยกันอยู่แล้วทั้งสองจึงเริ่มผูกไมตรีกันอย่างอบอุ่น ยามเย็นป่าต้นไผ่เต็มไปด้วยแสงสีทองเป่าเปากำลังกินหน่อไม้อย่างเพลิดเพลินไม่รู้เรื่องอะไรจู่ๆเงาดำมือมาก็ปกคลุมด้านหลังเขาหันไปเห็นควายป่าตัวใหญ่ยักย้ายยืนจ้องเขาอย่างโกรธจัด ควายคำรามเสียงดังจนต้นไผ่สั่นใครกินหน่อไม้ของฉันเป่าเปาชะงักทันทีมองหน่อไม้ในมือแล้วกลืนน้ำลายเอื้อเขาอุทานอาจจะเป็นฉันแบบว่าหิวมากไม่ทันจะอธิบายควายป่าพุ่งเข้ามาเป่าเปาแตกตื่นวิ่งหนีสุดชีวิต เป่าเปาวิ่งมาถึงลำธารแล้วกระโดดหลบควายป่าลงไปในน้ำตุ้มแอบว่ายน้ำไปอย่างสุดแรงปล่อยให้ควายป่ายืนหัวเสียอยู่บนฝั่ง ค่ำคืนมืดสนิทเป่าเปาตกลงสู่แม่น้ำและถูกน้ำพัดอย่างแรงเขาพยายามลอยขึ้นแต่เรี่ยวแรงหมดลงเรื่อยๆนี่คงจบแล้วจริงๆเขาพึมพำอย่างอ่อนล้า ไม่นานร่างใหญ่สีเข้มก็โผล่ขึ้นจากน้ำเป็นเต่าที่เขาช่วยให้ดื่มน้ำในตอนกลางวันเต่าเอากระดองแข็งๆรองรับร่างเป่าเปาอย่างมั่นคงทันใดนั้นแสงสีฟ้าอ่อนๆก็ส่องขึ้นมาจากใต้น้ำแสงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามาเป็นปลาที่เรืองแสงที่เขาเคยช่วยไว้นั่นเองปลาใช้แสงเรืองรองส่องทางนำหน้าขณะที่เต่าค่อยๆพาแพนด้าลอยไปที่ฝั่งอย่างปลอดภัยเป่าเปารู้สึกอบอุ่นขึ้นในอกแม้จะเปียกโชกเขาก็ยิ้มขอบคุณนะเพื่อนของฉันทุกตัวเลย รุ่งเช้าวันใหม่เป่าเปาตื่นขึ้นบนฝั่งแม่น้ำรู้สึกทั้งเหนื่อยและโล่งใจที่รอดมาได้เขาหันไปเห็นเรียเรียนั่งอยู่บนกิ่งไม้โบกปีกอย่างดีใจฟื้นแล้วนึกว่าหายไปซะแล้วเป่าเปายิ้มเขาเล่าเรื่องราวเมื่อคืนให้เรียเรียฟังว่าปลาที่เคยช่วยไว้และเต่าที่เขาให้น้ำดื่มได้กลับมาช่วยเขาอย่างไม่ลังเลทั้งสองซึ่งในน้ำใจของสัตว์เพื่อนร่วมป่า ทั้งคู่ไปนั่งบนเนินเขามองอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าเป่าเปาพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจบางครั้งสมบัติก็ไม่ใช่ของล้ำค่าแต่คือมิตรภาพที่ได้เจอระหว่างทางเรียเรียพยักหน้าอย่างเห็นด้วยใช่เลยวันนี้นายรอดเพราะความดีที่นายทำไว้ล้วนๆทั้งคู่หัวเราะด้วยความสุขพร้อมเริ่มต้นผจญภัยใหม่ในวันต่อไป